สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้รับชมคลิปนะครับนี่คือคลิปของการนวดแผนไทยนะครับ สูตรตำรับของกศน.ตำบลหนองหลวงนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนนะครับ ประจำตำบลหนองหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นสูตรพิเศษนะครับ ไม่เหมือนใคร นี่ท่าอ่านี่ท่าท่าที่หนึ่งนะครับ
ท่าที่หนึ่ง
อ่า คือการนวดนะครับนวดคลายเส้นก่อนนะครับ นวดที่เท้าก่อนนะครับเริ่มแรกเลยนะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับ
ท่าที่สองคือ
นวด ท่าที่สอง้
ฝ่าเทา
คือนวดฝ่าเท้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้านวดจริงๆก็เป็นชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนะครับ หลังจากนวดขาแล้วนะครับก็นวดฝ่าเท้านะครับ นวดฝ่าเท้า
ท่าที่สาม คว่ำหน้าเลย
นี่ท่าที่สามนะครับ ทำหน้า นวดตามสะโพกนะครับ ไล่ขึ้นไปนะครับ นี่คือท่าที่สามครับ
ท่าที่สาม คนเกียเฮ็ดนั่งหักบ่ได้ มาหนึ่งท่าที่สี่ค่ะ
ท่าที่สี่นะครับ
นอน นอนหงายนอนคางข้าง เอาข้างไป อืมอันนี้คือ เอาเอ็นออกจากเปี้ยงจากไหล
นวดตรงไหล่นะครับไล่ขึ้นถึงไหล่นะครับท่าที่สี่ วิทยากรก็คือนางสุมาลานะครับซึ่งเป็นวิทยากรที่มีความชำนาญมากกว่าสิบปีนะครับ ตรงนี้ผลผลิตจากกศน.อำเภอเสลภูมินะครับ ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนตำบลหนองหลวงนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากกศน.อำเภอเสลภูมินะครับ จนทำเป็นอาชีพนะครับสร้างเป็นรายได้เสริมนะครับ ตรงนี้ท่าที่สี่นะครับนวดตรงไหล่นะครับ ไปท่าที่ห้านะครับ
ลุกขึ้น ขึ้น
อ่าโอเค
เหยียดขาไป เหยียดไหล่ นวดที่ไหล่
นวดนวดไหล่นะครับไล่ไปถึงต้นคอนะครับ
เป็นประสาท
ตรงนี้นะครับ ต้องทำเป็นขั้นตอนนะครับ นวดไหล่นวดต้นคอนะครับ
อ่าทางพ่อบ่
นี้
เจ็บ อ่าทางพ่อบ่
นะครับนี่ครับ ถ้า ใครสนใจนะครับ อยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนตำบลหนองหลวงนะครับ บ้านหนองแคนหมู่สองตำบลหนองหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ติดต่อได้นะครับหรือเดินทางมาได้นะครับ
เบิดบ่บอกเบอร์โทร
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สาม เก้า สี่ ห้า สาม สาม นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับนี่ตัวการเป็นนวดตัวอย่างนะครับ ขอบคุณวิทยากรและ ทุกท่านที่ได้รับการสนับสนุนครับ ขอจบ การนำเสนอคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณครับ